รับแลกครับ ใครมี เหรียญธรรมดาธรรมดาอย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญ 5 สตางค์รัชกาลที่ 9 พ.ศ. 2493 ครับ ใครมีสภาพ UNC หรือสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ มี 200-300 เหรียญเอามาแลกได้นะครับ เรารับแลก เหรียญละ 40 บาทนะครับ ย้ำนะครับเหรียญละ 40 บาท ไม่จำกัดจำนวนนะครับ ถ้าเผื่อ มียิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ นี่ครับ 2493 นะครับ สภาพ UNC หรือสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ ด้านหน้า จะเป็นพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 แบบนี้นะครับ ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ข้อความด้านซ้ายเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดช ข้อความด้านขวาเขียนว่ารัชกาลที่ 9ส่วนระบุพ.ศ.นะครับดูตรงนี้นะครับ นี่ครับพ.ศ.ด้านหลังจะระบุว่าพ.ศ. 2493 นะครับ จะเป็นพ.ศ. 2493 นะครับ ที่รับนะครับพ.ศ. 2500 ยังไม่รับนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ สภาพเก่าๆก็ ยังไม่รับนะครับ นี่ครับต้องการเป็นจำนวนมากครับใครมี แอดไลน์มาได้เลยครับ ทักมาได้เลยฮะ ต้องการ ด่วนนะครับใครมี เป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 นะครับ พ.ศ. 2493 ครับ ใครมีเยอะๆแบบนี้ก็ แอดไลน์มาได้นะครับ ครับเหรียญละ 40 บาทนะครับ ใครต้องการจะแลกนะครับ คิดว่าไม่อยากเก็บแล้วก็นำมาแลกนะครับ เราอยากได้นะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ เบอร์ไลน์นะครับ 0969263182 ครับ ย้ำครับ